โอเค ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ เจนนี่ก็มีคนส่งไลน์มา มันเป็น EP 1 นะคะ ที่ลงไปแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็น EP 2 ค่ะ เป็น เอแคร์ ค่ะ คือเมื่อกี้คลิปมันตัดไปนะ เอแคร์ นี้ราคา 10 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นไอตัวนี้เลย โลมาก ชุดนี้เจนนี่ขอขายในราคา 35 บาทนะคะ ชิ้นมันเป็นแบบไซส์มีเดียมเลยอะค่ะ ทุกคนที่ร้านอื่นก็จะขายประมาณ 50 บาทอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ร้านเจนนี่ขายแค่ 35 บาทเท่านั้น อันนี้เจนนี่ซื้อมา 55 บาท ไม่ใช่ของแท้หรอกนะ โอเค ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะคะ ไลน์อยู่ใต้คลิปเลย โอเค ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจนนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อันนี้ ถ้าใครไม่ได้ดู EP 1 ทีนะ อันนี้เจนนี่ก็จะขายในราคา มันมีตำหนินะ ราคา 900 บาท เอ้ย ราคา 1,200 บาท อันนี้ทองคำไอบูม 900 บาท แล้วก็จะเป็นอันนี้ 10 บาท อันนี้ 5 บาท อันนี้รีวิวไปแล้ว แล้วก็เป็นอันนี้ ราคา 50 บาท แล้วก็กล้วยเด้ง ราคา 10 บาท โอเค หมดแล้วนะ บ๊ายบาย รักนะ